สวัสดีทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ตรงกับวันพุธที่ 10 กันยานะครับพ.ศ.ก็ยังเป็น 68 กันอยู่นะครับ ก็มานำเสนอขายรถพ่วงสำหรับคลิปนี้ก็มีจำนวน 2 พ่วงนะครับ เป็น Isuzu FXZ 360 แรงม้าแม่ลูก 1 พ่วง เป็นรถที่จดทะเบียนปี 62 นะครับ น้ำหนักบรรทุกเฉพาะของได้ 32 ตันกว่านะครับ แม่ลูกประกาศขายกันอยู่ที่ราคา 2,100,000 บาทนะครับ การันตีรถสวยนะครับ เอกสารพร้อมโอน พื้นเป็นสแตนเลสเลยนะครับ ทั้งแม่ลูกกระบะอลูมิเนียม เอกสารพร้อมโอนนะครับ ตัวแม่ 12 ล้อลงเล่มทะเบียนเรียบร้อยนะครับ ตัวลูกก็ยาวกันอยู่ที่6เมตร50นะครับ รถสวยมากๆเลยนะครับ งานที่ผ่านมาก็วิ่งพืชผลเพื่อการเกษตรนะครับ ลูกค้าสนใจจะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมก็โทรทักทายกันมาได้นะครับ หรือจะมาชมรถก็นัดวันเวลากันมาได้นะครับ เอกสารพร้อมโอนนะครับ ทั้ง2พ่วงเลยนะครับพ่วงสุดท้ายจะเป็นยี่ห้อสแกนเนียจดทะเบียนปี 60 นะครับ ตัวสุดท้ายนะครับสำหรับตัวนี้เป็นยังอยู่ที่ Isuzu 360 กันอยู่นะครับ การันตีรถสวยนะครับ เป็นกระบะนี่ตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็นสแกนเนีย 360 แรงม้า แม่ลูกราคาประกาศขายกันอยู่ที่ 1,520,000 บาทนะครับ เอกสารพร้อมโอน น้ำหนักบรรทุกก็ 32 ตัน 500 เหมือนกันนะครับ รถสวยนะครับ จดทะเบียนปี 60 เอกสารพร้อมโอนกันเลยทีเดียวนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะไม่ยาวจนเกินไปนะครับ เนื่องจากมีรถแค่ 2 พ่วงนะครับ ก็จะนำเสนอกันแค่ 2 พ่วงนะครับสำหรับพ่วงนี้ก็เป็นยี่ห้อสแกนเนียเพราะรถทั้งหมดก็เหลืออยู่แค่ 2 พ่วงนี้เท่านั้นนะครับ อื่นๆก็ได้ขายไปหมดแล้วนะครับ เป็นรถตัวปีใหม่ๆทั้งหมดเลยนะครับ Isuzu ก็ปี 62 นะครับ ที่อยู่ต้นวิดีโอนะครับ ตัวสแกนเนียนี่ก็ปี 60 นะครับ เอกสารพร้อมโอน สภาพยางก็ทั้ง2พ่วงเลยนะครับ อยู่ที่ 90% กันเลยทีเดียวนะครับ สภาพยางยังใช้งานได้อีกนานนะครับ อันนี้เป็นเพจนะครับ คู่มือนะครับ ลูกค้าก็ลองซูมดูหรือไม่ก็แคปหน้าจอไปดูรายละเอียดกันได้นะครับ แม่ลูกกระบะดำทั้งสองพ่วงนะครับ ตัวสแกนเนียนี้ประกาศขายกันอยู่ที่แม่ลูก 1,520,000 บาทนะครับ ถ้าอย่างไรก็ฝากกดติดตามกันไว้นะครับ ประสารรอดภัยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นช่องทาง YouTube Facebook นะครับ ทุกช่องทางนะครับ ติดต่อ search หากันได้นะครับ ก็มีรถบรรทุกมือสองมานำเสนอกันอยู่เกือบจะทุกอาทิตย์นะครับ ถ้าอย่างไรก็ฝากคุณท่านนะ search ตามหาเมื่อพบเห็นนะครับ ก็ฝากกดติดตามกันไว้นะครับเผื่อท่านนั้นกำลังมองหารถไปใช้งานอยู่นะครับ ก็เจอคลิปนี้ก็ ยังไม่ถูกใจก็ฝากกดติดตามกันไว้ เดี๋ยวคลิปต่อไปก็อาจจะถูกใจกันนะครับ ตัวนี้เป็นตัวสุดท้ายสำหรับคลิปนี้นะครับ เป็นสแกนเนีย 360 แรงม้านะครับ เอกสารพร้อมโอนกันเลยทีเดียวครับ แม่ลูกกระบะดำใส่ของได้ 32 ตัน 500 นะครับ แม่ลูกสวยๆกันสดๆกันแบบนี้เลยนะครับ สภาพยางก็ทั้งสองพ่วงเลยครับทั้งอีซูและสแกนเนียนะครับ สภาพยางโดยรวมก็อยู่กันที่ 90% กันเลยทีเดียวครับ ลูกค้าสนใจจะมาชมรถก็โทรทักทายนัดวันเวลากันมาได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบการประชาสัมพันธ์และวิดีโอ แต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกๆท่านเลยนะครับ ที่รับชมกันจนจบนะครับ ถ้าอย่างไรก็ฝากกดติดตามนะครับ สวัสดีครับ